ให้ผมทำคอนเทนต์เสร็จก่อนดี
ก็ตามมานี่ตามตาม
โอ้
เออ
ตามตามมาก่อนนี่คือ
มันเลย
เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปลง YouTube ด้วย
มันจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดตามตามมาตามมา
จะถ่ายคลิปไปลง YouTube ด้วย
ให้ผมให้ผมได้เสกทำคอนเทนต์ก่อน ซอมบี้บุกอะไรพวกเนี้ย โอเคหัวหน้าซอมบี้บุก
โอ้โอ้เนี่ย creeper
อ้าว
โอ้ประสงค์
โอ้ย โอ้เนี่ย creeper
ซอม การพวกมัน โอ้โหนะ
โดยโดย
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวแกล้ง เดี๋ยวแกล้ง เดี๋ยวแกล้งปาล์มเดี๋ยวแกล้ง
โอ้เนี่ย creeper โอ้เนี่ยโอ้เนี่ย creeper
ฉันว่าฉันประเมินพลังพลังไอ้นี่ต่ำเกินไปงั้น ต้องเจอคนคนนี้แล้วล่ะในเมื่ออยากจะ คนนี้ฆ่ายากมาก
<laughs>
อ้าวหุ้ย
creeper หน้าหลอนบุก <laughs> creeper หน้าหลอน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวเลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยหยุดเสกมันจะเป็นอันตราย นี่ต้องเอาคนนี้คนนี้อันตรายกว่า
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
คนนี้ฆ่ายากด้วย
เอ้ย
คนนี้ฆ่ายาก
เอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อน
เอ้ย
โอ้ย
เจอบริกรบุก
เดี๋ยวมันมีระเบิดระเบิดมัน
ตามตามมาเดี๋ยวพาหนีเดี๋ยวพาหนีตามมาตามมา
ไปเลยบริกรฉันเชื่อมั่นในตัวนาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ตัดเพื่อนตาย
ระเบิดนี่หว่า
โอ้ยโดนกัด
เออเป็น
เอฟเฟก
creeper ไอ้สัตว์โคตรปั่น
ฉันเชื่อมั่นในตัวนายจัดการพวกมันเลย ไปเลยสตีฟ
ไหนล่ะไอ้
สตีฟจัดการมันสตีฟ
ไหนวะ
ไม่สตีฟเราเสียเพื่อนพ้องของเราไปแล้ว
ใครสตีฟอะ
ตามตามมานี่ตามตามมาอ่ะ
อย่างน้อยๆนายก็มีประโยชน์นะสตีฟ เออ
<laughs>
ทำไมเป็นลมแดดไงจะ
เวรกรรมตามทัน
เอ้ย
ผมไปรอด้านนอกแล้วกันหัวหน้าด้านในผมปวดหัวมากเลย
ตามข้าพเจ้ามา
โอ้ย
ระเบิดแห่งไหนวะ
อืม ไหนล่ะ จะทำอะไรเนี่ย
ด้านในปวดหัวมากเลยนะเพราะ
ตามข้าพเจ้ามาตามข้าพเจ้า
ฉะนั้นผมจะ
อีตะ
มา
มา
ตามข้าพเจ้าอี
เล่นเปียโน
ตาม
อย่า
นะครับ
ข้าพเจ้ามา
อย่าเสก อย่าอย่าเสกอะไรออกมานะ
เพื่อถึงจะรอด
อย่าเสกอะไร
เออแต่ระบบเปียโนอันนี้แม่งดีมากเลย แบบกดตามเป็นเพลงมีคนใส่ชีตใส่อะไรด้วย เออเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะนี่เพลง
มันไงเนี่ยเหม็นดีเลย
ปัน
เขาก็บอกว่าเลยเลยมือ
ไหนขอลองเล่น
หัวหน้าไม่เข้าใจในศิลปะของเพลงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยตามมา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 นี่ตามมานี่เดี๋ยวพามาเล่นเปียโนบนบน
โอ้ย ปีเปอร์อีก
บนเวทีนี่ยังไงเล่นดีมากเล่นดีมากตามมาตามมา
ไหนวะ โอ้ย
เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้
ห้องซีน
เอาจีแมนหายไปไหนอะ
เอ้ยนั่ง
โอเคหัวหน้าหัวหน้าเชิญเลยหัวหน้า
จับจองจับจองจับจับจองเออจับจอง
หัวหน้าอยู่ไหนอ่ะ
แล้วจับจับจอง
เร็ว
หัวหน้า
ที่นั่งถึงเลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ติ๊กอยู่ไหนวะ กดอะไรใช้มือปัด
ตกใจไอ้นี่ไม่ตายได้ไงเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ยกเปียโนมาด้วยยกเปียโนมาด้วย
โอ้ย
ๆเอามามาจองที่นั่งเออลงมานั่งเลย
อันนี้นี่นี่หัวหน้าพี่โน
ตามมาตามมา
ลงมานั่งเฉย
ตามตามมาด้วยตาม
ลงมานั่งเออเออ ไม่ถูกใจยิงได้เลย
มันนั่งไม่ได้อะ
เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้
ไม่ก็แค่เอา ที่เขาอ่ะเออถ้าถ้างานไม่ถูกใจนะยิงยิงผู้ที่มาแสดงได้เลย
เออเขาเขาเอาเก็บเปียโนเข้ากระเป๋าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาเข้า
โคตรเถื่อน อ๋อถ้าไม่ถูกใจคนแสดงคือยิง
เออหัวหน้าเราต้องไปที่ไหนอ่ะ
เออยิงได้เลย ไม่ถูกใจ
เฮ้ย
มันต้องมาอันสอง
นี่
ยิงได้เลย
จะทำไม
เนี่ยตู้
อัน
ครับ
นี้ตู้เนี้
อันสอง
เตียงไหม
ยเนี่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 ย
อ่ะไปไปไปเข้าไป
อันนี้อันนี้
โอ้ยเตียงเนาะ
เอ้ยไหนไหนเปียโนอ่ะมามาแสดงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้าหัวหน้าหัวหน้าติดเกมไปเปลี่ยน ไปได้
เอ้ยเร็วๆดิวะ เร็วๆดิวะ
มาแล้วครับเอ่อหัวหน้าครับใครใครจะเปิดก่อนครับใครจะเปิดก่อน
เขาเสียตังค์กันมาดู
คุณไงคุณไง
เอออืมคุณคุณเริ่มเลยครับ
หัวหน้าหัวหน้าเปิดก่อนเลยครับหัวหน้าหัวหน้าเปิดก่อนเลย
ตู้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 
เร็วเร็ว
เออก็ได้ผมเปิดก่อนก็ได้
เร็วเร็ว
อยู่กับมือโปรแสดงความสามารถพิเศษครับเงินชวนเล่นเลยครับ
เร็วๆดิวะ เร็วๆดิวะ ไม่ถูกใจ
คุณไม่เข้าใจในศิลปะ
โคตรเถื่อนเออลองดูบ้างขอลอง
ไม่ไหวแล้ว
ขอลองดูบ้าง
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเปิดชีทเพลงนะ
ข้าจะเสกกองทัพของข้า
คุณคุณก็ต้องมาแสดงใหม่จนจน
กดอะไรเปิดวะ
จน จนกว่าคุณจะได้รางวัลออสการ์
เพลงง่ายๆอย่างนี้เหรอ
นี่อะไรเนี่ย
เออ
เผาเลยเผาเลย
ไม่ตายเออ
เออ เออ เฮ้ย
โคตรเถื่อนอ่ะ
ไม่ถูกใจอะ
ไอ้ครับคนต่อไป
ผมนั่งรอดูอยู่
วันนี้ผมจะมาลอง เดี๋ยววันนี้ผมผมขอลง
อืม
นี่อะไร
แป๊บแป๊บแป๊บผมขอเตรียมของแป๊บนึงนะครับเชฟ
สูบอะไรวะเร็ว เร็วดิ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เราจะทำตามสัญญา
ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อน
ไม่ไม่ไม่จริงๆจะร้องอีกเพลงหนึ่งแต่เพื่อนมันขอมา จะร้องอีกเพลงแต่เพื่อนขอมาโรลี่ครับ
เฮ้ยเซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag
โอเคไม่เกี่ยว
เฮ้ย เสกเองตาย
แป๊บหนึ่งน้อง ขอขอกลับเข้าไป
เกือบหมด
ครับต่อไปครับต่อไปครับรายชื่อต่อไปครับ
รายชื่อต่อไปครับคุณคุณเอ่อคุณครูทีเอชครับคุณครูทีเอชคุณคือรายชื่อต่อไปครับ
อะไรวะ
มันใช้อะไรได้บ้างวะเนี่ย
เออ
วี ที เอส ออกไปครับไม่งั้นคุณจะโดนยิงนะครับ
ไปแล้ว
เหี้ยโคตร
ยอมตายดีกว่า
อ่ะงั้นงั้นคนต่อไปครับคุณคุณโน อาวาสองห้าห้า
เออจบเลยครับอยู่กับผม แป๊บนึงครับผมขอเตรียมเตรียมเป้ายิงก่อนนะครับวันนี้ผมจะมายิงปืนให้ดู
วะ
ผมให้เวลาคุณสามสิบวินาทีครับเชฟ
เฮ้ย
ไม่ใครเชฟวะ
โอ้
โอ้ย
ไปยังไงไปยังไง ไป
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
บางอย่างใช้ไม่ได้
ใครมันปาระเบิดมาจะปาทิ้ง เอ่อรายชื่อต่อไปของผมเนาะโอเค
อุ้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาเอ่อผมไม่ผมจะมาแสดงเพชรมูลค่าสามแสนล้านบาทที่ผมไปขุดเจอในถ้ำไมครับนะ
โอ้ยเค้ก
ปลอม
ต่อไปไม่ได้ ไอ้นี่ก็รีบเกินยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแสดงมา
โอเคผมขอต่อนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับผม
อ่ะ
ผมจะมาจูบ creeper โชว์
อ่ะคุณต่อเลยคุณต่อเลย
ผมจะมาจูบ creeper โชว์
จะมาจุบจุบ
อย่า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 ดิ เฮ้ย
เฮ้ยค้าง
ผมจะ
โอเคครับทุกคนต่อครับต่อต่อพอดีพอดีเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับอ่ะ
อย่า
นี่คือนี่คือเพชรมูลค่าหนึ่งแสนล้านบาทครับใครใครจะใครจะต่อมูลค่าไหมครับ
เลเซอร์
นี่หนึ่งบาท ไอ้นี่หนึ่งบาท
<laughs> ยี่สิบบาท
เพชรปลอมเพชรปลอม
ยี่สิบบาท
นี่หนึ่งบาท
เพชรปลอมเพชรปลอมเพชร
นี่
โอ้
ปลอม
เพชรปลอมเพชรปลอมเอ้ย
my god ผมโดนไฟเผาแล้วผมก็กำลังจะตาย
ไม่พอใจไม่พอใจ
อืม
ไอ้
ต่อไปนะครับนี่ผม
เหี้ยเหี้ย
เชี่ย ไม่จะเอา creeper มามาใส่
โดน
ต่อไปนะครับ
งานเขาไปหมดแล้ว
ไอคนไม่ได้จุดเนี่ยโดน
นี่นี่คือตอนนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาก่อน
นอนได้ไหม
โอ้ยไอ้นี่ก็เสียงมาจังเลยเนาะ
นี่คือระเบิด
นี่
ไม่ไม่ไม่ อย่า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 หนีอย่าหนี อย่าหนีอย่าหนี
ตัวระเบิดตัวเอง
โอ้
มันป่วนเกินไปแล้วอ่ะอ่าเราไปที่ไหนกันดี
ชื่อตอนว่าอะไรดี งานแสดงความสามารถพิเศษ
ลูกแตก
เส้นเหมือนเดิมโอเคมา คุณต่อคุณโนโนต่อไปครับ
เอ่อวันนี้นะครับผมได้ประดิษฐ์ขีปนาวุธใหม่นะครับสำหรับ
มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่า
กองทัพสหรัฐอเมริจีน เนี่ยครับมันเป็นระเบิดที่เป็นลูกลากของมัน
ได้ครับ
ไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้ระเบิดจริงๆนะครับน่ะ
ลูกลากของมันนะ
โอ้ไฟคอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ต้องโดน
อย่าอย่านะอย่านะ
อันนี้มันจะเป็นระเบิดลูกลากนะครับข้างในอันนี้ต้องอันตรายนะครับ
กด E กด E ดิกด E
โอเคทุกคนผมผมได้ข้อสรุปแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้เดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้
โอเคนะครับมีแค่นี้นะครับ
เชี่ย
โอ้ ใครฆ่ากรรมการบอกมาเมื่อกี้
เอ้ยลิปปิด
ใครฆ่ากรรมการ เฮ้ย
ก็มึงไง
นัวว่ะ
ไปครับอ่าเดี๋ยวผมเป็นกรรมการครับ
มันเป็นเกมที่นัวมาก
โอเคครับรายชื่อต่อไปครับคุณจีเด็กครับคุณเป็นคนผู้เลือกต่อไปครับ
ไม่
จีเด็กเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้นี่
ไม่ เลือกกูมึงตาย มึงเลือกกู
คุณคุณไม่แข่งใช่ไหมครับคุณจะไม่แข่งใช่ไหมครับ
กูแข่งก็ได้วะ
โอเคครับ
อย่านะ
โอเคครับคุณจีเด็กความสามารถของคุณนั้นทำจะทำอะไรครับ
รอแป๊บนึงนะ
เขาจะมาเอาตะคอมบนเวที
อุ้ย
ต่อมาก็คือก็คือแต่ง
มันครับฆ่ามันครับใครพูดเมื่อกี้
เอ๊ะจอก
รถครับ
ฆ่ามันครับ
จอกจอกจอก
เด็กเด็กเยอะครับแถวนี้เด็กเยอะเด็กเยอะครับแถวนี้ครับ
อ๋อขับรถเบิ้ลรถโชว์
ครับผมผมจะมาขายรถ
โอ้คุณ คุณคุณจะทำอะไรกับรถครับ
ไหนขายให้ดูหน่อยดิ
อ๋อผมแป๊บนึงครับขอขอออกจากเวทีได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมคิดอะไรออกแล้วผมคิดอะไรออกถ้าเกิดจะให้มันเหมือนจริงๆใช่ไหม
ขอออกจากเวทีครับขอออกจาก
ถ้าจะให้มันเหมือนจริงๆเดี๋ยวผมสิ
เยอะ
ที่โคตรนัว
โอเคผมเสกผมผมขอเสกกล้องแป๊บนึงครับเออ
เฮ้ยติด แม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดไฟติดไฟ
โรงเรียน
คือคุณคุณช่วยคุณช่วยทำแบบดีๆได้ไหมครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ติดไฟ
ไฟคอกไฟคอก
ฆ่าแกงกันตอนนี้ครับขอตั้งกล้องด้วยครับขอตั้งกล้องก่อนครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอ่อตรงนี้ดีกว่า นี่ครับตั้งไม่ใช่ไม่ใช่นี่เว้ย
ผมขอเป็นเอ่อพิธีกร สวัสดีครับอยู่กับรายการเอ่อ โหดชิงช้านะครับวันนี้เราจะมาแสดงโชว์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อะไร
ความ
ผมขอ
นะรายการ
สามารถ
ตั้งกล้องแป๊บ
อะไรนะปวด
พิเศษนะครับ
นึงนะครับพอดีพอดีกล้อง
ชิงช้า
กล้องมันมีปัญหาครับ โอเคครับตั้งกล้องเสร็จแล้วครับ
เฮ้ยใคร
ขอบคุณ
ไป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 
สนกล่องกูวะ
สำหรับมันนี่
อุ้ยใครมันเอาอะไรมาเนี่ย
เงินที่โปรยมานะครับที่โปรยมาตรงนี้นะครับเป็นเงิน
โอ้ย
โอ้ย
สำหรับยังไงจะไปเอา
โอเคครับ เดี๋ยวขอให้
เฮ้ย
เอาไป
เอาอะไรเข้าไป
กรรมการเดิน
บริจาค
ต
ฆ่า
หน้าเวทีก่อนครับ
ให้กับนี่
าย
sorry sorry sorry
โอเคครับความ
ชมรมคนอมตะคอม
เฮ้ยเข้าผิดห้อง
ความสามารถของคุณคืออะไรครับเฮ้ย
นะครับ
เลิกยืด
sorry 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 sorry
โอ้ยแอดมินเข้ามาดูนี่
เสกไม่ได้
เอ่อ
แป๊บครับกรรมการกรรมการเกิดใหม่อยู่กรรมการขอกลับกลับกลับไอ้นี่
แอดมินเข้ามาดูแล้ว อุ้ยอะไร
โอเคครับและนั่นก็คือความสามารถของเขานะครับ โอเคครับคนต่อไปครับคุณเอ่อขออ่านชื่อแป๊บนึงครับ คุณโนอาวาครับขอให้คุณมาหน้าเวทีด้วยครับ
ไหนนัวบ้าง
เอาไปเผาทิ้งเลยนะ
เอ่อฮัลโหลครับตอนตอนนี้เขาเขาประสบอุบัติเหตุรถชนนะครับมาไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ
เอาไปเผาทิ้งเลยนะ เอาไปเผาทิ้งเลยนะ เอาไปเผาทิ้งเลยนะ
แล้วขออนุญาตครับใครยิงกรรมการกูปรับพันหนึ่ง
เอาไปเผาทิ้ง
ยิงกับยิงกรรมการปรับพันหนึ่ง
โอ้โห แอดมิน
ใครใครยิงใครใครยิงกรรมการเดี๋ยวผมจะปรับให้เดี๋ยวผมจะปรับพันหนึ่งครับ
แอดมิน ถ้าแอดมินยิงอะ
แล้วกล้องผมติดไฟแล้วเนี่ย
ถ้าแอดมินยิงอะ
ใครก็ได้ดับไฟในกล้องผมที
ไงเหี้ยโดนตีตายแน่
โอ้
ไปดับไฟกล้องก่อนก่อนที่กล้องจะไหม้แล้วพัง ดับดับดับเออ
เอาตัวอะไรมาดี
โอเคเดี๋ยวคุณรายชื่อต่อไปนะครับคนที่จะได้รับเลือกนะครับคือ
คุณคุณนั่นแหละครับคุณคุณครับคุณครับออกไปครับนี่นี่คืองานผม
ไม่ครับผมเป็นกรรมการ
งานผมครับ
ผมเป็นกรรมการก็
รายการนี้
เป็นดีนะวุ้ย
บอกอยู่จะไปแสดงยังไงวะ
รายการนี้ไม่จบไม่สิ้นสักที
คุณคุณตัดสินนะครับเดี๋ยวผมเป็นพิธีกรให้
เออก็ได้วะ
ไข่
เดี๋ยว
ซีโฟ
ไข่
สวัสดี
ซีโฟ
เด็ก
โอเคครับ
ครับอยู่กับ
ชายเด็กชาย
ซีโฟ
รายการเอ่องานแสดงความสามารถพิเศษ
บะ